สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาได้รับความรู้ดีๆกับ สามร้อยหกสิบ องศาเกษตรให้ความรู้นะครับ จากคลิปที่แล้วเราพูดถึงประเภทกลไกการทำงานของเกจแบบอนาล็อกหรือเกจแบบแมนนวลนะครับนี่นะครับ คลิปนี้เราก็จะพูดถึงความแตกต่างระหว่าง
เกจแบบน้ำมัน แบบน้ำมัน และเกจแบบแห้งนะครับ
ซึ่งข้อดีข้อเสียของเกจแบบน้ำมันและเกจแบบแห้งเนี่ยนะครับ เริ่มจากเกจแบบแห้งก่อนเนาะเกจแบบแห้งเนี่ยนะครับ มีข้อดีตรงที่ราคาถูกและค่อนข้างจะเหมาะกับระบบน้ำทางการเกษตร เพราะว่าระบบน้ำทางการเกษตรเนี่ยไม่มีแรงสั่นสะเทือน เพราะว่าตัวเกจแบบแห้งเนี่ยนะครับ จะไม่ทนกับพื้นที่ที่มีการสั่นสะเทือนมากๆ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดการสั่นสะเทือนมากๆ ตัวเข็มเนี่ยจะเกิดการสั่นนะครับ และอุปกรณ์ภายในก็อาจจะเกิดการสั่นทำให้อายุการใช้งานเนี่ยสั้นลง แล้วก็การอ่านค่าเนี่ยอ่านค่าที่แน่นอนไม่ได้นะครับ เกจแบบน้ำมัน เกจแบบน้ำมันเนี่ยจะทนต่อแรงสั่นสะเทือนได้ เพราะว่ามีการเติมน้ำมันกลีเซอรีนเข้าไปข้างในนะครับ ตัวน้ำมันเนี่ยจะช่วย support เข็มและอุปกรณ์ภายในให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ ก็คือเมื่อเราไปติดตั้งในบริเวณที่มีแรงสั่นสะเทือนนะครับ เข็มเนี่ยก็จะไม่สั่นสะเทือนเนาะทำให้เราอ่านค่าได้ง่าย แล้วก็ตัวน้ำมันเนี่ยจะไป support อุปกรณ์ภายในพวกเฟือง พวกลูกปืน พวกเข็มนะครับ เพื่ออไม่ให้มันเสื่อมสภาพเร็ว แล้วก็มีอายุการใช้งานนานขึ้น อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของตัวเกจแบบแห้งและเกจแบบน้ำมันนะครับ คลิปหน้าเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง
การแยกเกจตามประเภทของอาการวัดค่านะครับ แล้วก็การติดตั้งจุดติดตั้งในระบบน้ำเนี่ยควรจะติดตั้งตรงไหนของระบบน้ำถึงจะให้ประสิทธิภาพดี หรือว่าติดตั้งตรงนี้มีเหตุผลยังไงถึงจะติดตั้งตรงนี้นะครับ
ครับผม สวัสดีครับ